ยูทูปเบอร์ดัง แฉผู้ชายที่คบคิมแซรนตอนเด็กๆไม่ใช่คิมซูยอน ดราม่ารักสามเศร้า หรือจะมากกว่านั้นของคิมแซรนและคิมซูยอนยังไม่จบ ล่าสุดยูทูบเบอร์ชื่อดัง อีจินโฮ ออกมาแฉว่าแฟนหนุ่มที่คบหากับคิมแซรนสมัยยังเด็กไม่ใช่คิมซูยอน อย่างที่หลายคนเข้าใจ โดยอีจินโฮได้เผยข้อมูลที่ได้จากการสืบสวนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคิมแซรนระหว่างปี 2016 จนถึงช่วงที่เธอเป็นผู้ใหญ่ โดยอ้างว่าคิมแซรนคบหากับหลายคนทั้งนักแสดง นักกีฬา นักธุรกิจ นักร้อง ไอดอล และแม้กระทั่งสามีชาวอเมริกัน ที่สำคัญ อีจินโฮ ย้ำว่าในปี 2016 คิมแซรนคบกับคนอื่นไม่ใช่ คิมซูยอน โดยเขาเจาะจงไปที่สองบุคคลที่ถูกพูดถึงว่าเป็นแฟนของคิมแซรนในช่วงนั้น อย่างไรก็ตาม อีจินโฮ ยอมรับว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นเพียงคำบอกเล่า และไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดมายืนยัน ขณะที่คิมซูยอนได้ออกมาปฏิเสธความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับคิมแซรน และฟ้องร้องช่อง YouTube กาโรเซโร Research Institute และครอบครัวของเธอฐานหมิ่นประมาท ส่วนครอบครัวของคิมแซรนก็ฟ้องร้องอีจินโฮ ฐานหมิ่นประมาท และละเมิดความเป็นส่วนตัวเช่นกัน คดีนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในสังคมออนไลน์ ต้องติดตามกันต่อไปว่า บทสรุปของเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร